เอาดิเอาดิ เอาดิ
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าจะหมดว่ะ วัน เอามาไหนวะ เอา ใส่แว่นด้วย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเออตามก็ตามทันนะเนี่ย <laughs> เออน่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าเขาปล่อยแว้นเป็นชั่วโมงแล้วนะตั้งแต่ฝนตกนี่คือเขาปล่อยแว้นอย่างเดียวเลย ดูด้านหลังดิแล้วดูด้านหลังดิเฮ้ย กองอะไรกันตรงนี้ <laughs> เยอะจัด กลับไปดีกว่าน็อตพักเท้าหลุดหายหมดแล้วรถผม ไม่รู้เป็นไร เอาตรงนี้ตั้งหน่อย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกียร์กระตุก ขี่ยากนะคนรถไม่มีพักเท้าเนี่ย โอ้ย เบรกกับอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะที่รักค่ะน้องออยเองนะคะที่รักค่ะวันนี้นะคะน้องออยนะคะ
เบรกกับทุ่งนาเหรอ
จะมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะคะที่รักค่ะแอป
ก็ไกลอยู่นะ
69 ไลฟ์ใหม่ล่าสุด
ถนนก็ไกลอยู่
มาดูสาวไลฟ์สดสุดฮอตกันนะคะที่รักค่ะไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ มีให้ดูเพียบนะคะ มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะที่รักค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สั่งได้ดั่งใจดูฟรีดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีนะคะที่รักค่ะ
เบรกหน้าผมดีนะทุกคนเอ้ยเปียกหมดแล้ว
โปรมาแรงสำหรับวันนี้นะคะที่รักค่ะสมัครวันนี้รับไปเลยนะคะ 50 เพชรนะคะที่รักค่ะ
เบรกหน้าผมนี่เบรก ตอนกลางวันอะตอนแดดออกจัดๆอะ
add ไลน์ตามนี้เลยนะคะจิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วมาเจอกันนะคะ
รถมันร้อนอะเบรกแบบ ควันขโมงเลย EP แรกก็โอ้ยเปียกเบิร์ด <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเปียกมันเลยว่ะ โอ้โห ชิบหายแล้ว บ้าจัดเอ้ย ทุกคน โอ้โหเต็มเสื้อเลย ยิงเสื้อสีขาวอยู่ด้วย ช่วงนี้ก็ขายเสื้อนะทุกคน เผื่อใครยังไม่เห็นก็เข้าไปดูหน้าเฟซผมได้นะเสื้อเต็มใบเบิร์ด มีหลายแบบนะมีเสื้อฮูดเสื้อพิมพ์ลายแล้วก็ เสื้อเนื้อผ้า cotton แล้วก็ cotton แล้วก็มีหมวก ใส่หมวกแก๊ปแล้วมันเดินกุ๊บกับโอ้ยยังมีรถแว้นว่ะ ถ้ายังมีก็ยังจัดอ่ะเพื่อให้เพื่อนๆดูให้ได้อิ่มกันเลยอ่ะ เพราะว่าไม่ได้ลงมาคลิปมานานมาก นี่ก็ถือโอกาสมาสนามสงขลาก็ถ่ายคลิปให้ดูเลย โอ้โหลื่นจัดโอ้โห จะลื่นไปไหน เฮ้ย เหมือนมีสองจังหวะ เอาว่ะเอา แว้นกันให้ดูเดือดอ่ะ สาวๆก็สวยนะที่นี่ <laughs> โอ้โหแต่ละคน ขาโบขาโบขาโบ ยกล้อเหมือนถนนไม่ลื่นอ่ะยกเหมือนปกติอ่ะเออ ไปด้านนี้ดูว่า มีแรงๆให้จับเปล่า มีแรงๆเปล่าทุกคน เขาเริ่มปล่อยรัวว่ะรถเริ่มเยอะ เริ่มปล่อยแบบรัวๆ โอ้โห ลื่นโถ่เอ้ยฝนตกหนักว่ะ เริ่มเปียกแล้ว ผมเปียกตั้งแต่ไอเด็กไอ้นั่นขี่เรือน้ำกระเด็นใส่ผมอะคือตอนนั้นแบบตุ้มเดียวเลยอะ <laughs> เออ นี่ต้องไปตรงนี้โอ้โหดูมาดิ กลับตรงนี้ก็โดนพอดี <laughs> โอ้โหถ่ายคลิปว่ะเฮ้ยถ่ายกับพิตตี้ว่ะ เอายาวๆไป มีแรงๆเปล่าทีมนี้น่าจะแรงอยู่ แรงไหมไม่รู้ ส่งได้ว่ะ จอดถ่ายคลิป ดูเสื้อดิทุกคน เละ เละเป็นโจ๊ก <laughs> ชนกล้วยว่ะ แรงแรงไม่มีเลยเหรอ อยากเจอแรงแรงมีไหมแถวนี้ โอ้ยคันนี้แล้ว ตอนกลางวัน เทสกับเราแล้วนะ ไปไปไป โอ้ยรถเยอะจัด ไม่กล้าอ่ะฝนเริ่มตก วันวันวัน <laughs> กองตัดกองตัด ดีมเนี่ยดีมคันนั้นน่าจะแรงอยู่ ได้ลองกับอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะ เอา ไม่แรงทั้งสอง เฮ้ยหรือว่ามันลื่น สงสัยน่าจะลื่น โอ้ย เปียว่ะ เอาไปก่อนเลย โอ้โห เฮ้ยสายเข้าตะเตอเดี๋ยว ลื่นว่ะ
วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ 69live.com แอปนี้มีสตรีมสาวสวย
ลื่นจัด
ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำ สามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอะสมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีได้เลยครับ 69live.com หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่
นี่ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็รอติดตามรถเชงนะ ไม่รู้จะได้แข่งตอนไหนนะเชงหมู500เมตร 53ของเรานะดีมคันดีมพัวโอเค ก็คลิปนี้ EP 2ก็ ขอตัวลาไปก่อน